Good morning, my student everyone. Today we will learn in English by teacher 𝑂𝑟𝑎THA𝑖 or teacher Gib. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะบทเรียนภาษาอังกฤษนะคะในหัวข้อเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ The topic today is part of speech. Part of speech นะคะส่วนส่วนต่างๆของอของประโยคนะคะนักเรียนก็จะมีกลุ่มคำนะคะเป็นลักษณะของกลุ่มคำทีนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอในการส่วนส่วนประกอบของประโยคเนี่ยมีส่วนของกลุ่มคำอะไรบ้างนะคะ part of speech นะคะส่วนส่วนและหน้าที่ต่างๆของของคำนะคะโอเคค่ะ let's go ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนจะเป็นคำนามนะคะหรือเรียกว่า noun นะคะ noun N O U N noun แปลว่าคำนามนะคะในเรื่องของกลุ่มคำนามนั้นนะคะก็จะแยกย่อยออกเป็น countable noun นะคะแล้วก็ uncountable noun นะคะ countable noun ก็คือ กลุ่มของคำนามที่นับได้นะคะแล้วก็ uncountable noun ก็คือกลุ่มของคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะในวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างนะคะของคำนาม โดยทั่วไปก่อนนะคะเราจะยังไม่แยกย่อยเป็น countable noun กับ uncountable noun นะคะโอเคค่ะคำแรกเรามาดูเลยคำว่า John J O H N John นะคะเป็นชื่อของบุคคลนะคะคำศัพท์คำนี้ก็จะเป็นชื่อเฉพาะนะอ่ะก็จะอยู่ในกลุ่มของคำนามเช่นเดียวกันนะคะต่อไปค่ะ C A T cat cat เป็น animals นะคะเป็นสัตว์อ่ากลุ่มของคำศัพท์อ่าเป็นกลุ่มของสัตว์แต่ละชนิดนะคะก็เป็นกลุ่มของคำนามเช่นเดียวกันนะคะยกตัวอย่างคำง่ายๆเลยก็คือ cat นะคะ cat ต่อไปค่ะ table table นะคะซึ่งแปลว่าโต๊ะนั่นเองนะคะต่อไป book book แปลว่าหนังสือนะคะต่อไปค่ะ market market แปลว่าตลาดนะคะแล้วก็ คำว่า school school อ่านักเรียนคะทั้ง ทั้งตัวอ่าทั้งหมดของตัวอย่างเนี้ยไม่ใช่มีแค่เท่านี้นะคะคำนามนั้นมีเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะเล็กๆน้อยๆอ่า ห้าหกคำนะคะที่นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เพื่อเป็นตัวอย่างวันนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับ กลุ่มที่สองเราไปดูเลยว่าจะเป็นกลุ่มของอะไรนะคะ let's go โอเคค่ะ หัวข้อที่ สอง ก็คือ pronoun นะคะ pronoun นะคะ pronoun ก็คือคำสรรพนามค่ะ สรรพนามมีอะไรบ้างนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ I, you, we, they, he, she, it, me, us, our, him นะคะ โอเค one more time I, you, we, they, he, she, it, me, us, our and him นะคะคำสรรพนามก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้เหมือนกันนะคะ นักเรียน นักเรียนก็ลองศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของคำสรรพนาม หรือเราเรียกว่า pronoun นั่นเองนะคะ ต่อไป กลุ่มที่ สาม ก็ก็จะเป็นหัวข้อของ verb นะคะ verb V E R B verb นะคะ เป็นกลุ่มของคำกริยานะคะ ซึ่งคำกริยาก็คุ้นเคยกันดีนะคะ กับคำเหล่านี้ซึ่งก็จะเป็น action นะคะ เป็นการกระทำนะคะ ซึ่งเราก็มีการ action อยู่ตลอดเวลานะคะนักเรียน อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่าง for example the verb นะคะ มีคำว่า walk ค่ะ walk W A L K walk นะคะ แปลว่าการเดินอ่ะ R U N run run แปลว่าวิ่งนะคะ J U M P jump jump แปลว่ากระโดดนะคะ G O go แปลว่าไปนะคะ G H I N K think think แปลว่าคิดนะคะ H A V E have have อันนี้ก็เป็นคำกริยา เช่นเดียวกันนะคะ แปลว่ามีหรือการรับประทานอาหารก็ได้นะคะ have breakfast have dinner uh have lunch นะคะ ตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ สี่ เลยค่ะ หัวข้อที่ สี่ นะคะ adjective adjective แปลว่าคำคุณศัพท์นะคะ คำคุณศัพท์ตัวอย่างเช่น beautiful beautiful young young Thai Thai green green new new good good อ่า โอเคค่ะนักเรียน beautiful นะคะ beautiful แปลว่าสวยงามนะคะ เป็นคำอธิบายถึงลักษณะนะคะ มีความสวยงามนะคะ คำที่สองค่ะ Y O U N G young แปลว่าหนุ่มนะคะ หนุ่มสาวนะคะ อายุยังน้อยอยู่ใช้คำว่า young ได้เลยนะคะ Y O U N G นะคะ young เป็นการอธิบายถึงลักษณะว่ายังอายุน้อยยังเป็นเด็กอยู่นะคะอ่ะต่อไปค่ะ ไทย ไทย อ่ะอันนี้เป็นคนไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น nationality นะคะอ่าเป็นคำคุณศัพท์เช่นเดียวกัน I am Thai I am Thai นะคะ ต่อไป green green ไม่ใช่เพียงแค่มีแค่สีคำว่า green เท่านั้นนะคะ ก็คือสีทั้งหมดเลยเป็นคำคุณศัพท์นะคะ เวลาที่เราจะอธิบายถึงลักษณะสีของอะไรสักอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของนะคะ หรือตัว อธิบายถึงตัวบุคคลนะคะ ที่มีลักษณะสวมสวมใส่เสื้อผ้าสีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถใช้คำสีต่างๆ เป็นคำคุณศัพท์ได้เหมือนกัน ต่อไป new ค่ะ N E W ค่ะ new แปลว่าใหม่นะคะ ต่อไป good นะคะ G O O D good นะคะ good แปลว่าดีนะคะอ่ะต่อไปหัวข้อที่ ห้า เราไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อที่ ห้า นะคะ จะเป็น adverb ค่ะ adverb อ่า adverb จะเป็นคำกริยาวิเศษ verb เฉยๆ เป็นแค่คำกริยานะคะ adverb คือกริยาวิเศษนะคะนักเรียน เรามาดูว่ามีตัวอย่างคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า well ค่ะ W E L L well แปลว่าดีนะคะ quickly quickly นะคะ แปลว่าอย่างรวดเร็วนะคะ slowly slowly แปลว่าอย่างเชื่องช้า today today แปลว่าวันนี้ค่ะ everywhere every everywhere everywhere นะคะ ทุกทุกที่นะคะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ หก นะคะ หัวข้อที่ หก ของเราจะเป็น preposition นะคะ preposition preposition ก็คือคำบุพบทนะคะ คำบุพบทก็จะได้อันที่นักเรียนเคยได้ยินมาก็จะเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่งหรือคำบุพบทบอกเวลานะคะตัวอย่างเช่น in on at under by from with and over นะคะ เหล่านี้คือคำบุพบทนะคะ มีมากกว่านี้เนาะ นักเรียนลองศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมดูนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อที่ เจ็ด ค่ะ conjunction conjunction ก็คือคำสันธานนะคะ คำสันธานก็คือคำเชื่อมนั่นเองนะคะ คำเชื่อมตัวอย่างเช่น and and a n d นะคะ and แปลว่าและใช่ไหมอ่าต่อไป but ค่ะ but but นะคะ or อ่านว่า or or so so นะคะ when while because อ่าอันนี้คือ conjunction นะคะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายค่ะนักเรียน interjection นะคะ interjection ก็คือคำอุทานนะคะ ซึ่งคำอุทานก็คือคำที่เวลาที่เราตกใจเราก็จะมีคำอุทานออกมาใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่า oh wow bravo oops ouch hey นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนตัวอย่างอ่าตัวอย่างของคำอุทานนะคะ โอเคค่ะ บางคนอาจจะใช้คำว่า oh my god อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะนักเรียนอ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ thank you so much for your attention uh, for Learnning In English by Teacher Gib today นะคะสำหรับหัวข้อเรียนวันนี้ของเราก็คือเอ่อเป็นเรื่องของ part of speech นะคะ part of speech โอเคค่ะหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะคะ ทบทวนเกี่ยวกับ part of speech นะคะ ส่วนส่วนของหน้าที่ของคำนะคะ ลองไปดูว่ามันมีคำเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่คุณครูสอนมาหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ See you again next time. Bye bye.